เอวาเปิดตัวแฟน เป็นหนุ่มหล่อทายาทนักธุรกิจค้าสแตนเลส เป็นที่รู้จักกันจากซิทคอมเรื่องตลกหกฉากครับจารย์สำหรับเอวาทายาทเศรษฐีเจ้าของธุรกิจยาชื่อดัง อย่างซาร่า ทิฟฟี่ แอนตาซิน ที่ล่าสุดในช่อง YouTube ของนิกกี้ ได้พาไปเปิดบ้านของเอวาย่านงามวงวาน งานนี้นิกกี้ถึงกับอึ้งเพราะบ้านของเอวานั้นมีความสูงเทียบกับตึก สิบสาม ชั้น ล่าสุดเอวานั้นได้ไปออกรายการรู้ไหมใครโสด สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งหนุ่มโสดที่ได้ไปเดทกับเอวานั้นมีชื่อว่าแฟ้ม เป็นนักแสดงวัยรุ่นนอกจากนี้ยังมีธุรกิจขายอุปกรณ์สแตนเลสที่หนุ่มคนนี้นั้นทำกับครอบครัว เป็นหนุ่มหล่อเพียบพร้อมสุดๆเลยล่ะค่ะ